Bike for Earth เทิดไท้องค์ราชัน โครงการปั่นจักรยานสืบสานพระราชปณิธาน หนึ่งในมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ จากนครศรีธรรมราชสู่จังหวัดน่าน สิบสี่ จังหวัด เจ็ดสิบสอง จุดกิจกรรม ประกาศปฏิญญา หยุดโลกเดือด ด้วยอารยเกษตร วันที่ สิบ ของโครงการ สระบุรีและลพบุรี เริ่มต้นวันใหม่ นักปั่น Bike for Earth มีภารกิจสำคัญในการสานฝันของพ่อบนพื้นที่ก่อกำเนิดทฤษฎีใหม่ของโลก วัดมงคลชัยพัฒนา
วัดนี้เดิมทีเป็นวัดมงคล แต่ต่อมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานชื่อระหว่างมูลนิธิชัยพัฒนากับวัดมาเป็นชื่อของวัดมงคลชัยพัฒนา เพื่อที่จะพัฒนาชาวบ้านที่ได้ทำตามโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ของพระองค์ท่าน ปรากฏว่าเขาอยู่นั้นก็อยู่ดีกินดี พอมีพอใช้จากที่ทุกข์ยาก โครงการเกษตรทฤษฎีใหม่มีประโยชน์มากต่อสังคมต่อประชาชน แต่ว่าต้องใจเย็น ปีหรือสองปีถึงจะเห็นผล แต่ถ้าใจร้อน ไปทำปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปแล้วมันไม่ได้ผลไม่ได้ก็เลิกล้มกันไป เราต้อง ให้ได้ผล แล้วก่อนแล้วถึงจะ ดำเนินการต่อไปในขั้นที่สองต่อไป
โครงการพัฒนาพื้นที่บริเวณวัดมงคลชัยพัฒนา อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ยังคงเปิดให้ทุกคนได้เข้ามาเรียนรู้ในทฤษฎีการจัดแบ่งที่ทำกินเป็นสี่ส่วนง่ายๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แรกให้ทำแหล่งน้ำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อมาให้ทำนา อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ปลูกไม้ป่าไม้ผล ที่เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ โรงเรือนเลี้ยงสัตว์ที่อยู่อาศัย โดยแนวคิดดังกล่าวนี้ได้พัฒนาไปสู่โคกหนองนาอารยเกษตรในปัจจุบัน และเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะสามารถหยุดยั้งสภาวะโลกเดือดลงได้
ทั้งโลกนะครับเขียนแผนแล้วมาประชุมกัน ผมเคยมีส่วนเข้าไปร่วมประชุมกับเขาหลายครั้งแผนดูดีมากเลยที่จะหยุดปัญหาโลกเดือดแต่ในทางปฏิบัติถามแล้วไม่มีประเทศไหนตอบได้เลยว่าจะ implement ยังไงจะแปลลงไปสู่การปฏิบัติอย่างไรเราจะเตรียมสื่อสารทั้งโลกเราเพิ่งกลับจากโรมมา สมาชิกทั่วโลกหนึ่งร้อย เก้าสิบห้าประเทศเห็นชอบกับสิ่งที่เราจะทำหยุดปัญหาต้นทางสองเรื่องคือหนึ่งขยะสองการใช้พลังงานอย่างฟุ่มเฟือยก็จำเป็นต้องมีตัวเก็บคาร์บอนไดออกไซด์ลงมาไว้ในดินลงมาไว้ในต้นไม้มากที่สุดเราก็จะชวนกันเพาะกล้าแบบที่พระเจ้าแผ่นดินเพียรบอกเพียรทำให้ดู ที่จริงก็เจตนามาขอกำลังใจมาขอศีลขอพรจากหลวงพ่อนั่นเองเพราะว่าวัดนี้เป็นต้นกำเนิดที่ทำให้ พวกเราทุกคนรวมทั้งตัวผมเองด้วยได้เรียนรู้แนวคิดของพระเจ้าอยู่หัวอย่างลึกซึ้งจากการปฏิบัติ
ขบวนนักปั่นเดินทางถึงจังหวัดลพบุรีรณรงค์หยุดยั้งโลกเดือดผ่านวงเวียนพระนารายณ์มุ่งหน้าสู่ค่ายสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยผู้บัญชาการกองพลทหารปืนใหญ่นำทีมต้อนรับอาจารย์ยักษ์และคณะนักปั่นพร้อมกับนำเสนอความภาคภูมิใจที่ได้สร้างศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาขึ้นในค่ายแห่งนี้
พื้นที่เมื่อก่อนนี้เป็นพื้นที่ป่ารกร้างได้รับดำริจากท่านผู้บัญชาการกองพลทหารปืนใหญ่นะครับให้ทำพื้นที่โคกหนองนานะเพื่อสนองแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้าครับที่หลักๆของผมก็จะมีการปลูกข้าวแล้วก็มีเลี้ยงสัตว์มีการทำไม้กวาดนะครับจากขวดพลาสติกที่เหลือใช้ครับแล้วก็มีการเผาถ่านแล้วก็มีการสกัดน้ำส้มควันไม้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการนำมูลวัวนะครับที่เราไถ่ชีวิตโคกระบือมาแล้วเราก็มาอัดเม็ดนะครับก็มีมีการสอนนะครับให้กับน้องๆทหารกองประจำการที่กำลังจะปลดออกจากกองประจำการเพื่อที่ไปต่อยอดตามภูมิลำเนานะครับของน้องๆทหารเองแล้วก็อีกประการหนึ่งคือสอนให้กับกำลังพลที่กำลังจะปลดเกษียณเราก็ตั้งโครงการไว้ว่าสามไร่วัยเกษียณที่นี่ครับ
จากนั้นคณะนักปั่นได้เข้าร่วมกิจกรรมปลูกผักสร้างอาหารกับทหารพันดีค่ายภูมิพลที่นี่ก็เป็นอีกศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาอารยเกษตรที่ประสบความสำเร็จสามารถผลิตปุ๋ยใช้เองปลูกพืชได้หลากหลายโดยเฉพาะอย่างยิ่งผักสลัดชนิดต่างๆ เสร็จสิ้นภารกิจเรียนรู้โคกหนองนาคณะ Bike for Earth มุ่งหน้าไปยังอ่างเก็บน้ำห้วยกระแทก เพื่อร่วมแสดงพลังขับเคลื่อนหยุดโลกเดือดกับเครือข่ายและหน่วยงานในพื้นที่ณผาหนุมาน เวทีเสวนาได้ถูกจัดขึ้นบอกเล่าแนวคิดเปลี่ยนเขาหัวโล้นเป็นเขาหัวจุกคำตอบอยู่ที่ห้วยกระแทกโดยพลเอกธนศักดิ์เก่งถนอมม้าอดีตผู้บัญชาการทหารหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ ได้เล่าถึงที่มาของการสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยกระแทกเกิดจากกองทัพบกได้เข้าร่วมโครงการป่าสักโมเดล สร้างศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงชุมชน โดยมีดรวิวัฒน์ ศัลยกำธร ประธานมูลนิธิกสิกรรมธรรมชาติ ออกแบบพื้นที่ หกร้อย ไร่ จนกลายเป็นโคกหนองนาที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย ซึ่งนอกจากจะแก้ปัญหาน้ำแล้ง น้ำท่วมได้แล้ว การนำดินก้นบ่อขึ้นมาถมเป็นโคก สามารถปลูกต้นไม้ให้เติบโตได้ ด้วยแนวทางศาสตร์พระราชา จึงเป็นคำตอบเชิงประจักษ์ว่า สามารถเปลี่ยนเขาหัวโล้นให้เป็นเขาหัวจุกได้จริง ติดตามเรื่องราวเหล่านี้ได้ใน Bike for Earth เทิดไท้องค์ราชัน โครงการปั่นจักรยานสืบสานพระราชปณิธาน วันที่ สิบเอ็ด จังหวัดกำแพงเพชร
ถึงเวลาแล้วเพื่อนเคลื่อนขบวนชวนผู้คน อาจารย์ยักษ์ผู้นำทำเพื่อส่วนรวมเสียสละตามรอยพ่อของแผ่นดินมาสิมาเพื่อนรักมามาร่วมแนวทางสู่กสิกรรมธรรมชาติดังคำพ่อสอนไปจะไปด้วยกันนะบอกให้รู้ว่าโลกกำลังเดือด แค่มีเราที่ร่วมมือกันโลกจะสวยงามมาปลูกต้นไม้คืนชีวิตคืนให้แผ่นดินถึงเวลาที่เราต้องสร้างโลกเย็นเพื่อลูกหลาน
ไม่ต้องเกรงและหวั่นกลัว แก้ไขใช้ปัญหา ถึงโลกลับอาทิตย์ลา จะไม่หยุดทางความตั้งใจ
ถึงเวลาแล้วเพื่อนเคลื่อนขบวนชวนผู้คน ในหลวงทรงชี้นำสู่ความพอเพียงเสียสละให้เรามีความยั่งยืนทำให้เราพออยู่พอกินมาสิมาเพื่อนรักมามาร่วมเดินทางรู้กสิกรรมธรรมชาติดังคำพ่อสอนไปจะไปด้วยกันบอกให้รู้ว่าโลกกำลังเดือด แค่มีเราที่ร่วมมือกันโลกจะสวยงามมาปลูกต้นไม้คืนชีวิตคืนให้แผ่นดินถึงเวลาที่เราต้องสร้างโลกเย็นให้พอเห็น